ว่าคนหัวใจสิง
สวัสดีครับ
มาที่ สี่หกสี่สองสามสามสาม
นี่เป็นคลิป
หรือร่วมสนุกผ่าน
YouTube ของร้านตัดผมสไตล์คุณนะครับ
เพิ่มเติมโทรศูนย์สองสองสี่สองสี่สี่
ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษก็คือ
กรกฎาคมนี้เท่านั้น
จะเป็นคลิป ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่มาใช้บริการสำหรับร้านตัดผมของผมนะครับ ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์
มันเกิดขึ้นที่
ของเดือนมิถุนายนครับ
ศูนย์ศูนย์ทุก
ก็ตอนนี้ก็ดึกดื่นก็เพิ่งตัดผมเสร็จหัวสุดท้ายไปเมื่อสักครู่นี้เอง ลูกค้าเพิ่งกลับออกจากร้านไป ก็สำหรับเวลาตอนนี้ก็คือ เดี๋ยวไปดูเวลากัน ว่าวันนี้ทำงานมาถึงเวลาเท่าไหร่ ก็นี่เลยครับ เที่ยงคืนครึ่งนะครับ ก็ปกติก็เป็นปกติแล้วครับ ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ จะอยู่ประมาณนี้ครับ เที่ยงคืนถึงตีหนึ่ง ตามแต่ลูกค้าที่จะนัดคิวกันนะครับ อันนี้จะให้ดูทรงผมที่ว่าผลงานที่ทำมา ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่มาใช้บริการ แบบเป็นแฟนคลับเหนียวแน่นมาก ก็ขอขอบคุณ ก็ไม่มีอะไรมากก็วันนี้ก็เหนื่อยเหนื่อยแล้ว ก็คือเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว ก็คือ มาพูดคุยกันสักนิดนึงสำหรับคนที่เข้ามาดู YouTube ของร้านผมนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศนอกร้านกันสักนิดนึง เดี๋ยวจะให้ไปดูอ่าดูในร้านก่อน ก็ไม่มีอะไรในร้านก็เดิมๆเหมือนทุกวัน ดูจากสภาพผลงานนี่ก็โอเค รับไหวรับได้ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ มาได้เลยครับ จองคิวมาโทรศัพท์มา แล้วก็มีการนัดกันจะได้ไม่เสียเวลามานั่งรอกันครับ ชมบรรยากาศหน้าร้านสักนิดนึง นี่ผลงานล่าสุด แอบอยู่ตรงนี้ ซื้อรถเก่ามาคันหนึ่งก็โอเคใช้ได้ นี่ที่ซ้อมมวยน้องกาย ไม่ค่อยได้ซ้อมเท่าไหร่จักรยานคันโปรด จอดอยู่ทุกวันละไม่ได้ขี่อะ เหมือนจะขี่อะแต่ไม่ได้ขี่อะ อืม นี่หน้าร้าน เรามาดูบรรยากาศ เที่ยงคืนครึ่งกันว่าบรรยากาศเป็นยังไงกันบ้าง ก็มืดตึ๊บ มองแทบไม่เห็นอะไรเลย อืมยานพาหนะทำมาหากินทุกวันใช้อยู่คันเนี่ย ชมบรรยากาศหน้าร้านกัน นี่เป็นบรรยากาศหน้าหมู่บ้านเอื้ออาทรครับ นี่เป็นรถกำลังออกมาจากหมู่บ้าน นี่เป็นถนนพาไปมัวสักนิดนะครับ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เบลอแล้วครับรู้สึกจะเจอ ฝ้าเจออากาศ อากาศมันเย็นนะครับ ฝนตกมาพรำๆก็มองไม่เห็นแล้วขอโทษที <laughs> ก็เข้าไปในร้านสักนิดหนึ่งมันมืดแล้วมองไม่ค่อยเห็น อันนี้เข้ามาหน้าร้าน โอเคหน้าร้านชัดหน่อย สำหรับลูกค้าที่สนใจจะตัดผมตอนเที่ยงคืนกว่าๆก็โทรมาจองล่วงหน้ากันได้นะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านเลย ชมสภาพ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณจริงๆนะขอบคุณ ก็ ลูกค้าที่จะมาใช้บริการก็มากันได้นะครับยินดีต้อนรับ แล้วก็ ที่สำคัญนี่ขอฝาก นี่ทีมนี้เลย สุโขทัย เอฟ ซี อืม มาได้เลยทั้งทีมตัดผมฟรีไม่คิดเงิน มาตัดกันได้เลย แล้วก็มีวันนั้นมีมา ไหนนะนี่นี่นี่คนนี้มาตัด ซาโก้ซาโก้นี่เป็นนายแบบประจำร้านเลย นักเตะสุโขทัย เอฟ ซี นะครับมาตัดผมได้เลยครับฟรีทุกคนครับ แต่ให้บอกสักนิดว่าเป็นนักเตะนะ <laughs> บางที ไปดูทุกเที่ยวเลยแต่ไม่รู้จักว่าใครเป็นใครเหมือนกันรู้จักแต่ทีมแต่ตัวนักเตะก็ไม่ค่อยได้รู้จัก แต่ก็สนิทกับอาจารย์โป้งอาจารย์โป้งแก ดูแลทีมอยู่
ลีโพไทยแลนด์เกสตัสคอนเทสสองพันสิบเอ็ด
ให้ชมป้ายราคาสักนิดหนึ่งมาจะได้ไม่งงกันนี่
ลีโอที่ไกลปีที่สิบสี่มาครับสัปดาห์นี้ยังอยู่ที่สนามกอล์ฟลานหาดเชียงใหม่
ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้เดี๋ยวเจอกันใหม่
เป็นรอบ การแข่งขันภาคเหนือ
สวัสดีครับ
มีนักกอล์ฟสมัครเล่นและกอล์ฟเยาวชนและกอล์ฟอาชีพร่วมดวลความไกลกัน
บ๊ายบาย
สิบห้าท่าน